เธอจะบอกว่าของฝากเขาให้ทุกคนนะคะเขาให้ทุกคนในออฟฟิศดังนั้นพวกเธอก็อย่าพึ่ง อะไรไปไกลนะเขาให้ทุกคนเดี๋ยววันนี้จะมารีวิว ของฝาก ที่เจ้านายเอามาฝาก กล่องสวยเนาะ ดูกล่อง กล่องสวย แล้วก็อีกหนึ่งกล่อง คนญี่ปุ่นแบบว่ารู้สึกว่าแพ็กเกจจิ้งอะไรเงี้ยเขาแบบใส่ใจอะ สวยเนาะ ดูอันนี้ดูจากกล่องก็รู้แล้วป่ะทุกคนว่ามันเป็นอะไร ดูจากกล่องก็รู้แล้วป่ะว่ามันต้องเป็น อะไรที่มันเป็นชาเขียวแน่นอน อะไรที่มันเป็นชาเขียวแน่นอน <laughs> อะไรที่มันเป็นชาเขียว แจน มันเหลือไม่กี่ชิ้นแล้ว แต่ว่าเหลือไว้เพื่อที่จะ รีวิวให้ทุกคนดู มีใครเคยกินบ้าง เห็นไหม คุกกี้ชาเขียวนั่นเอง กล่องสวยกล่องสวย เราคิดว่าแบบใครที่แบบกินกับกาแฟอะไรเงี้ยน่าจะอร่อยกินกับกาแฟกับนมชิมค่ะชิมชิมชิม ซึ่งวันนี้ ฉันจะบอกว่า ซึ่งเจ้านายใช่ไหมเขาก็แบบเอาให้มาแล้วเขาก็เห็นว่าฉันไม่กินสักทีเออซึ่งที่ฉันไม่กินก็เพราะว่าฉันเหลือไว้ว่าจะมารีวิวให้ทุกคนดูอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ายังไม่กินอีกเหรอเมื่อไหร่จะกินอะไรเงี้ยเมื่อไหร่จะกินขนมที่ให้อะไรเงี้ยเออ เขาก็บอกว่าเมื่อไหร่จะกินมานี่ถ้าไม่กินเอามาให้ผมอะไรเงี้ยเออเอามาให้ผมเดี๋ยวผมกินให้อะไรเงี้ย เฮ้ยฉันก็ไม่ให้แล้วเนาะ มันเป็นไส้แบบนี้ อืม อร่อยอร่อย อร่อยค่ะ อืม อร่อยเนาะ <laughs> อร่อยเนาะอร่อยอร่อย แต่ก็บอกว่าอันนี้อร่อยสุดอืมสมมติที่เขาบอกว่าอันนี้อร่อยที่สุดอร่อยจริง เพราะเพราะว่าโต๊ะข้างกันนั่นแหละเขาก็เลยเห็นว่าเมื่อไหร่เธอจะกินอะไรเงี้ยแปลกจัง ปกติของกินไม่เคยเหลืออะไรเงี้ยปกติเธอไม่เคยเหลือของกินไว้นานขนาดนี้อะไรเงี้ย อืม เขาเลยมา ผมกินให้ถ้าไม่กินอะไรเงี้ย เขากินเร็วมากเขาน่าจะชอบแหละ นี่กินไปแล้วหนึ่งอันอร่อยอร่อยทุกคนอร่อย ถ้าไปญี่ปุ่นก็ลองซื้อลองซื้อมาชิม